อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาดูตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ เรามาอัปเดตว่าตอนนี้ตั๊กแตนที่พ่อพงษ์เลี้ยงมาได้ ยี่สิบสามวันนะครับ เป็นอย่างไรเรามาดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตั๊กแตนนะครับหนึ่งขีดพ่อพงษ์เลี้ยงในคอกหนึ่งคูณสองเมตรครับ เลี้ยงมาได้ ยี่สิบสามวันนะครับ ผมนับตั้งแต่ต้นเดือนเลย เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะไข่นะครับ ที่มันเริ่มออกตัวแรกที่ผมเห็นน่ะมันจะก่อน มันจะก่อน ต้นเดือนอ่ะวันหนึ่งนะครับ ก็คือตอนเดือนพฤษภาเนี่ย มันจะออกมาช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาแต่ว่ามันออกมาไม่กี่ตัวนะครับ ผมก็จะเริ่มนับ เอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาเลยดีกว่านะครับ ก็คือเป็นการที่ไข่เริ่มออกมา เห็นตัวตั๊กแตนเยอะขึ้นนะครับ ก็คือเริ่มจากวันที่หนึ่งมาถึงวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามก็ตกไป ยี่สิบสามวันแล้วนะครับ ผมเห็นตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งผมก็สังเกตเห็นเป็น ตัวแรกนะครับ ก็คือมีปีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ต้องเคาะมันหนีออกจากบริเวณนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะออกมาข้างนอกนะครับ เราต้องเคาะเคาะมันมาเกาะอยู่นี้มันอาจจะลอกคราบก็ได้ แต่ว่าเราก็กวนมัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับท่านผู้ชม บางตัวก็ยังตัวเล็กอยู่นะครับ เพราะว่ามันออกไม่พร้อมกันท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ให้ดูนี่ก็คือหญ้าที่เมื่อเช้าผมไป อ่าเกี่ยวมาจากสวนนะครับ ลองเอามาให้กินเป็นครั้งแรกนะครับ ท่านผู้ชมมันก็กินจนแบบว่าเห็นไหมครับ ละเอียดเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่เป็นหญ้าที่อยู่ตามสวนเรานะครับอ่าหญ้าธรรมชาติเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกหญ้าอะไรที่ชาวบ้านเขามาเกี่ยวไปให้วัวกินนะครับ นี่ผมเอาใส่เต็มถาดนี้เลยนะครับ เมื่อเช้าหมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวตั๊กแตนนะครับ ตัวที่มันอ่าเป็นปีกแล้วไปไหนเนาะนู่นนะ นู่นครับท่านผู้ชมนู่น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  เป็นปีกแล้วนะครับนะอยู่ข้างในลึกๆนะเห็นตัวหนึ่ง นะครับ ที่ผมเห็น นะครับ เป็นตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นะครับ เป็นติดปีกนี่ นะครับ อยู่เนี่ยครับ ติดปีกแล้วนะครับนะมีปีกแล้วนะครับผมเห็นหนึ่งตัวนะครับเป็นปีกแล้วนะ อันนี้ก็คือตัวแรกที่ อ่าคอกนี้นะครับรุ่นนี้ที่ เห็นนะครับ ที่ผมได้ดูตามคลิปต่างๆของคนที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับเขาบอกว่า ถ้าตั๊กแตนนะครับมีปีกแล้วเนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นประมาณ สามสี่ วันมันก็จะผสมพันธุ์นะครับ มันก็จะผสมพันธุ์นะครับมันก็จะหาจับคู่ครับถ้ามันมีคู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเห็นตัวเดียวเองนะครับออกมายังไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับมันอยู่ไกล นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมดูนะครับ ดูปรับแสงก่อน ปรับแสงหน่อยนึงแล้วก็ผมก็จะซูมดู นี่เนี่ยนี่ครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวนั้นอะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นะ นี่ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ กลัวตั๊กแตนมันออกมาข้างล่าง ต้องระวังด้วยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวส่องดูเผื่อเจออีก ผมหาก่อนนะ เผื่อเจอตัวมีปีกอีกนะครับ มันก็จะเริ่มทยอยแบบว่าลอกคราบแล้วก็มีปีกนะครับเป็นน่าจะเป็นลอกคราบครั้งสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เป็นปีกเป็นปีกแล้วนี่ก็คือจะเริ่มจับคู่แล้วก็ผสมพันธุ์ นี่นี่ท่านผู้ชมผมเห็นอยู่คล้ายๆเหมือนเป็นตัวมีปีกนะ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 ใช่เลยนะครับมีปีกอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว มันอยู่ในในลึกๆไปนะนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม โฟกัสไม่ค่อยดีมือก็เอื้อมไปแตะโฟกัสไม่ได้ครับนะ เดี๋ยวนะ ผมเห็นแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยนะครับมีปีกแล้วนะครับหนึ่งตัว นะครับเห็นสองตัวแล้วนะครับมีปีก อ่าเห็นสองตัว เอ้าออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะ มันกระโดดไปไหนเมื่อสักครู่กระโดดไปหนึ่งตัวเดี๋ยวท่านผู้ชม ตามจับตั๊กแตนก่อน ไหนกระโดดไปไหน ทำไมเร็วจัง ผมเห็นอ่าคนหนึ่งนะครับเขารีวิวเขาบอกว่า ตั๊กแตนที่กระโดดไปเนี่ยมันจะไปไม่ไกลนะครับมันจะอยู่นี่นี่เนี่ยนี่เห็นไหมครับนี่ นั่นไปแล้วนู่นนู่น มันจะอยู่ เขาบอกว่ามันจะกระโดดมาหาเพื่อนมันอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่า เวลามันไปแล้วมันก็จะมาเนี่ยจับได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ นี่แหละเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะลอยออกอ่าข้างใต้ครับ นะครับซิปอันนี้มันเป็นซิป ซิปเดี่ยวนะครับมันไม่ใช่ซิปบนล่างนะครับถ้าซิปบนล่างเนี่ยเราสามารถลูดตัวนี้ขึ้นแล้วลูดข้างบนมาใส่กันได้ครับ อันนี้เราระวังช่วงล่างเดี๋ยวเราดูต่อ สำรวจต่อนะครับ นี่รุ่นนี้ก็ยัง ยังใส่เสื้อเกาะอยู่นะครับใส่เสื้อกั๊กอยู่ นะ ถ้าใส่เสื้อกั๊กเสื้อเกาะเนี่ยแล้วถ้ามันลอกคราบมันก็จะเป็นปีกเลยนะครับต่อไปท่านผู้ชมหลังจากที่มันเป็นปีกแล้ว เห็นบอกว่า สามสี่ วันมันก็จะเริ่มจับคู่นะครับเท่าที่ผมดู จากช่อง YouTube ต่างๆที่เขาให้ความรู้อะครับ พอจับคู่แล้ว อีก สามสี่ วันเราก็เตรียมกระบะทรายเลย คือมันก็จะไข่อะครับถ้าเห็นจับคู่แล้วเราเราให้เตรียมกระบะทรายเลยแสดงว่า อันนี้เราก็เริ่มเนี่ยอาทิตย์นี้นะครับพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวไปซื้อทรายนะครับ ซื้อทรายมาไว้ได้เลย เพราะว่ากระบะเนี่ยผมซื้อมาไว้แล้วกระบะที่ไว้ใส่ทรายครับซื้อมาไว้แล้วส่วนทรายยังไม่ได้ซื้อมายังไม่ได้หามานะครับอาทิตย์นี้เราต้องหาทรายใส่แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพราะว่าถ้ามัน ออกมาเยอะๆนะครับแล้วมันจับคู่แล้ว เขาบอกว่ามันก็จะเริ่มวางไข่ครับ พอเห็นจับคู่แล้วเขาบอกว่าอีกสามวันเราก็จะได้ ได้ไข่แล้วนะครับอันนี้ก็ ตื่นเต้นนะครับ ที่เราก็จะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ควัดเอาไข่นะครับเขาเรียกว่าครับ คือเราก็จะได้มีไข่มาขยายต่อนะครับ ที่จะเอาขึ้นฟาร์มข้างบนนะครับ ทีนี้การขยายต่อเนี่ยเราก็ต้องดูหญ้าเรานะครับท่านผู้ชมหญ้าเราพร้อมไหมเนี่ย คือสำคัญเลยก็คือเรื่องหญ้านะครับ เราต้องเตรียมพร้อม นี่นะครับโอ้นี่ไงมันเป็นปีกเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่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  ตัวนี้มัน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 ลอกคราบครับจะเป็นปีกเห็นไหมครับนี่ นี่นี่ครับอยู่ก้านมะพร้าวเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับมันจะลอกคราบเป็นปีก นะครับมันจะลอกคราบเป็นปีกนะครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่กำลังลอกคราบอยู่เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูนะครับ ตัวนี้ลอกคราบเป็นปีกนะครับ เราดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะหลุดออกมาตอนไหน สายตาผมก็ส่องหาดูที่อื่นว่าจะมีตัวอื่นลอกอีกไหม นะครับนะมันกำลังดิ้นดิ้นอยู่นะอันนี้ลอกออกมามันก็จะมีปีกนะครับท่านผู้ชม ถ้ามีปีกเนี่ยอีกสักครู่นะครับมันออกมาแล้วปีกมันแข็ง ปีกมันแข็งนะครับเห็นเขาว่าปีกมันแข็งแล้วมันก็จะเริ่มหาจับคู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปศึกษาตาม YouTube ต่างๆที่เขามีประสบการณ์แล้วเขาก็แชร์มานะครับ อันนี้เรามือใหม่ท่านผู้ชม ก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับการที่ผมนำเสนอแบบนี้ก็เพื่อว่าจะได้ให้ คนที่ติดตามช่องพ่อพงพอเพียงเนี่ยได้เห็นได้รู้ ว่าวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ มันเลี้ยงง่ายจริงไหมเลี้ยงยากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าความยากความง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะเพราะว่าแต่ละคนเองเนี่ย มีองค์ประกอบไม่เหมือนกันนะครับมีวัตถุดิบที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นการที่จะเลี้ยงมากเลี้ยงน้อย อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความ ลงตัวของแต่ละคน นะครับว่าลงตัว อย่างไรนะครับ นี่ครับ นี่นะครับส่วนพ่อพงเองก็ค่อยๆขยายไปนะครับก็ในส่วนของ การลงทุนเนี่ยก็คือไม่อยากจะลงทุนอะไรที่เยอะแล้วก็มากมายครับ ถ้าเราลงทุนไปเยอะอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพอผลผลิตเราออกมาแล้ว <laughs> อ่ามันจะ อ่าขายไม่ออกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราก็เลี้ยงแบบพอเพียงนะครับเพราะผมก็เลี้ยงแบบพอเพียงการทำโรงเรือนพ่อผมก็ไม่ลงทุนนะครับไม่ได้ลงทุนเลย ไม่ลงทุนอะไรมากนะครับใช้โครงสร้างของ อ่าหลังคาด้านบนนะครับซุ้มพวงแสดที่เราเคยมีอยู่ ทำนะครับ ว่าการลงทุนก็ลงทุนอยู่นะครับซื้อกระชังอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อกระชัง ซื้อพลาสติกใสอย่างเงี้ยก็ถือว่าหลายเงินอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาเนี่ยครับเกินหมื่นแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับซื้อไข่นะครับซื้อไข่ก็รวมกระชังเนี่ยไข่เนี่ยคือซื้อมาก็ สี่ขีดนะครับ ซื้อไข่สี่ขีดก็สี่พันแล้วนะครับท่านผู้ชมสี่พันแล้วส่วนอย่างอื่นอีกนะครับ อ่าทั้งคอกอันนี้นะครับคอก คอกอันนี้ก็ ไปสองพันแล้วครับเนี่ยเนี่ยครับ แล้วก็กระชังอีกอย่างอื่นอีกนะครับรวมแล้ว นะครับ หมดหมื่นกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ ตั๊กแตนตัวที่มันออกมาแล้วนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าถือว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าตั๊กแตนเราเริ่มมีปีกแล้วนะครับนี่ตัวที่สามนะครับที่ผมเห็นนะมันหลุดออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ ห้อยอยู่นะครับนั่นๆนะครับนี่ครับ ถ้าอยู่นานเดี๋ยวตั๊กแตนมันลอยออกใต้ศอกผมเนี่ยครับมันจะออก เอาเป็นว่าเรา รู้แล้วนะครับว่าตั๊กแตนผมนะครับก็คือยี่สิบสามวันนะครับเห็นตัว แรกที่ออกเป็นปีกแล้วนะครับ เห็นสามตัวแล้วนะครับ โน่นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สี่สี่แล้วนะครับเนี่ยเกาะอยู่ริมนะครับ นะครับเกาะอยู่ข้างนะตัวหนึ่งนะครับสี่ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นปีกสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวดูทางนี้ก่อน ที่เห็นจริงๆก็สี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลุ้นดูว่าตัวผู้ตัวเมียเราเริ่มจับคู่ตอนไหนครับ นี่ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมทรายแล้วครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ